สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้น้ำมีขวานหลวงพ่อเดิมนะคะมาให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็ มีดสองกษัตริย์ของหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้ามงาฝักไม้นะคะทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะทุกท่านนะคะ ค่ะด้ามรวมฝัก12นิ้วนะคะด้ามรวมฝัก12นิ้วนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นขวานนะคะทุกท่านเป็นขวานหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆนะคะ นี่ค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเฉพาะใบมีดเฉพาะใบขวานนี่ก็ประมาณ น้ำจะให้ทุกท่านได้ชมนะคะ4นิ้วกว่าๆนะคะทุกท่าน4นิ้วกว่าๆนี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีรอยจานมีรอยลงคาถาอาคมนะคะทุกท่านแล้วก็จะเป็นพญานาคนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะรอยจานเนี่ยค่ะรอยลงคาถาอาคมนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะรอยจานรอยลงคาถาอาคมนะโมพุทธายะนะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะนี่ค่ะนะโมพุทธายะรอยจานนะคะทุกท่าน ขวานนี้เป็น ขวานเก่าขวานแก่ตั้งแต่ยุคต้นๆเลยนะคะทุกท่าน ช่างนี้ก็จะเป็นช่างสมัยก่อนนะคะ ศิลปะพื้นบ้านนั่นเองคิดค้นทำขึ้นมาแล้วให้หลวงพ่อท่านปลุกเสกนะคะ นี่ค่ะเป็นพญานาคเลยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะศิลปะพื้นบ้านทำออกมาได้สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะมีความละเอียดมีความแบบว่า ศิลปะพื้นบ้านที่คิดค้นทำกันออกมาเองนะคะทุกท่านเนี่ยทำด้วยฝีมือด้วย สิ่วนะคะทุกท่านค่ะ ใช้สิ่วแกะสลักสิ่วตอกนะคะนี่ค่ะ แล้วถ้าใครสนใจทักทายน้ำมานะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนมีดเลยนะคะทุกท่าน ของสิ่งใดก็ท่าน ของสิ่งใดขออภัยของสิ่งใดที่ของหลวงพ่อเดิมนะคะ ครูบาอาจารย์มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะนี่ค่ะ ให้ทุกท่านได้รับชมว่า มีความสวยงามมากๆนะคะทุกท่านเลยค่ะ บูชาไปไว้ติดบ้านติดรถนะคะทุกท่านหรือว่าการค้าการขายนะคะเราอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวมีร้านนะคะ นี่ค่ะบูชาไปติดร้านไว้เลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ ปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพเนาะสิ่งไหนที่ไม่ดี หรือธุรกิจไปราบรื่นนะคะทุกท่านเลยค่ะ เราบูชาหลวงพ่อเดิมนะคะ เอาไป ไว้ที่ร้านหรือที่บ้านหรืออาจจะเป็น มีร้านค้าขายหรือมี บ้านตรงทางสามแพร่งเป็นที่ที่แข็งนะคะทุกท่านนะคะ ยิ่งจะต้องบูชาไปไว้นะคะให้ท่านปกปักรักษาเนาะ ค่ะ สมัยก่อนนี้เขาจะนิยมเอาเดินป่าเดินเขานะคะ มีป่ามีเขาพานนะคะท่านชอบเดิน เดินป่าเดินเขาลำนาวไพรเพราะว่าป่าดงดิบนะคะ ทุกท่านอุดมสมบูรณ์สมัยก่อนนะคะ นี่ค่ะให้ทุกท่านบูชาไปไว้ติด ร้านนะคะ ทุกท่านอาจจะมีบ้านอาจจะมีธุรกิจการค้าการขายนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่2เลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ด้ามรวมฝัก12นิ้วกว่าๆเฉพาะใบมีดก็7นิ้วครึ่ง นะคะเฉพาะใบมีดก็7นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านมีดเล่มนี้2กษัตริย์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามนี่ก็จะสวยเงางาม ด้ามมีด เล่มนี้มีความสวยงามและมีเสน่ห์มากๆนะคะ งาช้างก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากนะคะ ที่จะแตก แบบเป็นรากผักชีอย่างนี้นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะนาคแล้วก็เงินนะคะ แม่นี่ก็มีความเก่าความแก่นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้สักไม้ ที่จะเอามาทำด้ามมีดหรือว่า ฝักมีดได้ก็คือเป็นไม้มงคลนั่นเองนะคะ ทุกท่านเรามารับชม ข้างในตรงนี้ก็จะเป็นเงินนะคะ ทุกท่านค่ะนี่ค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากพุทธคุณ นะคะ นี่ค่ะรอยจานรอยลงคาถาอาคมนะโมพุทธยะทั่วใบเลยนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นลายนาคเกี้ยวนั่นเองนาคสมพงษ์นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ มีดเล่มนี้สวยงามศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ดูข้างนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มวลสารไม่สั่นไม่คอนะคะ ตรงนี้ก็จะปิดด้วยเงินนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยพุทธคุณท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมาก แล้วก็ นี่ค่ะ ตรงสันมีดนี่ก็จะหนานะคะ ทุกท่านค่ะ สันมีดนี่หนามากเลย เหล็กก็จะเป็นเหล็กเงางาม เหล็กมวลสารที่เขาคิดค้นตีออกมาเป็นแบบนี้จะสวยงามมากนะคะ ทุกท่านค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะนาคสมพงษ์นะคะ ทำธุรกิจการงานใดหรือว่า เราจะ บูชาไปไว้ติดบ้านหรือว่าบูชาไป ขับรถ เดินทางใกล้ไกลกลางค่ำกลางคืนนะคะ ทุกท่านค่ะ ทำธุรกิจการงานไหนก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยได้ดีนะคะ อธิษฐานจิตขอนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ ไปไหนมาไหนก็อธิษฐานจิตแล้วก็เอาท่านไปด้วยนะคะ อาจจะใส่กระเป๋านะคะ ทุกท่านใส่กระเป๋าเดินใส่กระเป๋าตะพายนะคะ ทุกท่านเอาเดินทาง อาจจะขับรถไปกลางค่ำกลางคืน หรือว่าเราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ทางหน้านะคะ ถ้ามีมีดหลวงพ่อเดิมติดตัวไปนะคะ ทุกท่านรอดปลอดภัย สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ ทุกท่านค่ะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านโทรมาได้เลยค่ะ มาพูดคุยกันนะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ